วิธีการรับซองนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ไปแล้ว ช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครแอป True Money Wallet นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเลือกซองเสร็จเขาก็จะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่กดไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว เท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงิน ยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะ ช่องนี้ Money ออนไลน์ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว แจกบ่อย แจกทุกวัน ใครยังไม่เคยได้ ใครไม่ทันก็รอโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ใครอยากได้ wallet ฟรี ดูคลิปให้จบ ใครไม่ดูคลิปแล้วถามหาลิงก์ เจอป่วนไม่รู้นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีคนนึงเจอป่วนจนทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ต้องลบคอมเมนต์ไป อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ อยากได้ wallet ฟรี อยากร่วมกิจกรรมรับ wallet เพียงแค่ดูคลิปอะค่ะ ดูจบดูเถอะค่ะ ดูให้จบเถอะ 2-3 นาที 4-5 นาทีก็ดูได้ มันก็เหมือนเป็นการพูดคุยกันประจำวันนะคะเดี๋ยวขอสร้างซองก่อนละกัน วันนี้ขอสร้างซองอยู่ที่100 บาท ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมจำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด 90 คน โอเค อันนี้สร้างซองให้ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะบอกเวลาฝากนิดนึงนะ อันนี้ฝากเลยจริงๆสำหรับวิเวียน ใครที่เล่นวิเวียนอยู่ หรือใครที่ยังไม่ได้สมัครวิเวียน คนที่ยังไม่ได้สมัครแล้วอยากจะสมัครลิงก์เดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใหม่นะ คนที่สมัครครั้งแรกเขาจะให้ฟรีอยู่ที่ 100 บาท ซึ่งรายละเอียดของเขาเราสามารถมากดอ่านได้ตามนี้นะคะ นี่นะ เราสามารถกดอ่านได้ ส่วนใครที่ เล่นอยู่แล้วแล้วคิดจะลงทุน คือไม่ได้มาโจมตีเว็บนะคะ แต่จะมาพูดให้ฟังเฉยๆว่า ตอนนี้เขาเริ่มออกโปรมา ค่อนข้างบ่อยนะ โปรเขาบ่อยแล้ว แล้วก็ ระยะเวลาก็ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วนะคะ ถ้าจะลงทุนน่ะรับความเสี่ยงกันเองนะคะ รับความเสี่ยงให้ได้ด้วย คือจะพูดยังไงอะ คือคนที่เขาหาเงินออนไลน์แบบเนี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเว็บทุกเว็บเขามีการปิดตัว แต่ว่ามันจะปิดตัวตอนไหน อันนี้ไม่มีใครรู้ หรือแม้แต่ เขาจะไปเขาก็ไม่ได้บอกเรานะว่าพรุ่งนี้ฉันจะปิดตัวนะ ไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล่นสายฟรีหรือว่าสายลงทุน คุณต้องรับความเสี่ยงเอง คนที่เล่นสายฟรีคุณก็แค่เสี่ยงแค่ว่า เว็บมันปิดก่อนถึงยอดถอน เราไม่ได้ถอนเว็บปิดไปแล้วก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุน แต่สำหรับคนที่เป็น สายลงทุน เราก็ต้องมานั่งเสี่ยงว่าพอเราลงไปแล้ว เราจะได้ถอนไหม พอได้ถอนแล้วเราจะได้ทุนคืนเมื่อไหร่ อันนี้ก็รับความเสี่ยงเองละกันนะคะสำหรับคนที่จะเล่นเว็บแบบนี้ คือก็มีหน้าที่เอามาแนะนำให้อ่ะ มีหน้าที่เอามาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะ มันมีการหาเงินแบบนี้นะ เราจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่เรานะคะสำหรับคนที่จะเล่นเว็บประมาณแบบนี้อ่ะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับวิเวียนใครอยากเล่นลิงก์ปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ คนที่สมัครครั้งแรกเขาจะให้ฟรีอยู่ที่100 บาท การถอนเงินคนที่เป็น VIP 0 ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 คนที่เป็น VIP 1-5 ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 500 อันนี้ก็ คิดดีๆแล้วกันนะคะว่าเราจะเป็น VIP 0 หรือ VIP 1-5 ยังไงก็ คิดและพิจารณาเอาเองนะคะสำหรับคนที่จะเล่นประมาณนี้ ส่วนเวลาวันนี้เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เวลา 21:40 น.ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เวลา 21:40 น.หรือ 3 ทุ่ม 40 ใครดูจบแล้วไม่ต้องเม้นเวลาบอกเพื่อน ใครที่ถามหาลิงก์ก็ รับให้ได้นะคะ ถ้ามีคนไปก่อกวน เพราะว่า <laughs> ถ้าเราอยากได้วอลเล็ตฟรี มันก็ต้องแลกกับการดูคลิปนิดนึงนะคะประมาณนี้ ใครที่ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ